อาการมันเป็นยังไงไหนบอกแม่ที ไหนอาการเป็นยังไง อาการเป็นยังไง บอกอาการหมอมาสิ หืม ยังไงลูกมันยังไง หืม อาการมันเป็นยังไง มันหงุดหงิดอะไร หืม มันหงุดหงิดอะไรลูก หืม แล้วนอนทับคุกกี้เลยนี่ดูดิเนี่ยนอนทับคุกกี้เลยเนี่ย นอนทับของกินเลย อาการมันเป็นยังไง ลงแล้วนะ ดื้อ